ก็ไม่ได้รอดเรามาใส่เลยนะครับ เอฟ ซี นะ ของแท้เนี่ยต้องแบบนี้นะครับผม
ใช่
เก็บงานสีนะครับ เอฟ ซี อ๋อถึงมันถึงเนี่ยใส่กาแฟสองซองมาไปเลยนะครับ เออ เอางามเลย งามขึ้นจนตายกองด้วย บ่าวเป็นโตสวัสดีครับ
ครับผม
รอครับรอ
บ่าวไทยไส้
คนนั้นก็ได้แบบใบทุกท่าน โอ้โห
เอา เรียบร้อย
หมด
ไม้เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นหมวกอยู่
คนสูงเลยไม้จับได้นะ
กลัวกลัวกลัวในคานบ้านมันพัง
โอ้ยเกือบจะมันมา
ผมโดนตำมาก่อนผมรู้ผมรู้เลยไปเป็นยังไง
มาถึงก็ไม่ได้รอได้จะมีคนทำงานจริง ว่าว่าเชื่อมจะเสียได้ ว่าเชื่อมไม่ได้เสียไม่ได้ แต่เชื่อมไม่ ก็เดี๋ยวรอเชื่อมซ้ำก่อน
ดูแม่นนะคะ
เออเห็น ยังยังกินลา
อะไรวะ
โอ้จากสี ผู้ที่สองเสียเลยสองครั้งแล้ว เครื่องไปรอดเลย บัตรลุยเฮ้ยลุย บัตรมันบัตรนี่บ่ อันนี้มาบัตรบัตรสดมา วันนี้บัตรสดมา ก็ไป โอ้ยงานเลยเฮ้ยตรงนี้ท่าเลย เริ่มหนาวแล้ว
ใช่
เออ เออ ประมาณ วันร้อน เมื่อวานนี้ก็เริ่มเย็นลงนี่เย็นลงนี่
การเปลี่ยนเนาะ
เออ ร่างกายปรับตัวไม่ทันเลยร่างกายยิ่งยิ่งอ่อนแออยู่ ร่างกายยิ่งร่างกายยิ่งบอบบางอยู่
อืม
หนาว
เออ สวยสวย นี่อย่างสีของเทน เดี๋ยวคุณตาก็ไปเอา แบบ เออ ไปห้อง
จะบอกนะว่าขออีก
คอย
ไม่
เอ้ย อยากจะที่ได้ที่ได้บอก
อะไรไม่เน้นให้ใช่ไหมคะ
เออ โอ้ยก็ได้ ถ้าไปขาม
ลมห้าเนื้อจะแพ้ดู
เดี๋ เดี๋ยวมาดู บอกว่าทาสีแล้วเดี๋ยวเข้าน้ำก่อน
อ่า คนท้องเสียหนึ่งอัตรา
ทาสีด้วยนะ มามาเชื่อมแน่นเสร็จแล้วนะ มาเชื่อมแน่นดีเรื่องดีดอก ยาวมาเชื่อมกันนะ ได้เก็บเชื่อม
ก็เป็นการเก็บรายละเอียดสีต่างๆ นะครับผมไอสีรอยเชื่อมแบบนี้ นะ นะ ทาให้มันเข้ากับสีเหล็กนะครับสีน้ำเงิน โอเค ก็ ยังไงก็รู้ตอนจบกันเหมือนเดิม ยังไงก็ทาเสร็จก็เดี๋ยวอัปเดต คร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนครับผมเราเจอกันใหม่บ๊ายบาย